ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสองรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีครับ สองห้าสองหกศูนย์ครับสองห้าสองศูนย์ศูนย์ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาวันที่สองห้าสองเมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางตาลสถานีคลองมะเดื่อสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟในยามพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟลงใต้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ